คนทำ YouTube ที่ขี้เกียจลงคลิปนะครับมึงนะ วันนี้อยู่กับเกม ชื่อเกมอะไรนะแป๊บคลิปหนึ่งคลิปแป๊บนึง เออ ใช่ใช่ใช่ Poppy chapter 2 part 3มั้งเริ่มเลย อ่าฮะ อือฮึ วันนี้ที่ใจเย็นแปลกๆเพราะว่าไม่ใช่แล้วหรอกเบื่อ โอเคมาโหลดนานจังวะจำไม่ได้แล้วว่า part ที่แล้วเล่นถึงไหน อือฮึอ่ะอ๋อ ตรงนี้เหรอ โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึอ๋อเบอรี่โอเคจำได้ละแล้วก็ฟึบแล้วก็ฟึบ แล้วก็ขึ้นไปใช่ไหมอ่าฮะ อือฮึอ้าว โอเค แป๊บ เย็นนะ เองนี่ เดี๋ยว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  จะมากไปแล้วนะ เกมต่อไปแล้วนะ ตัวโปรดเราสินี่หว่าเออด็อกเดย์เอ้ไม่ใช่พีเจพัตล่า เย้เฮ้เฮ้
Jeez, have you played these before?
Jeez.
You're so good.
โอ้ เล่นยังไงเนี่ย
Seems like you're ready for the final game, Statues.
Statue
Follow Mommy down the stairs one last time.
Statue ตามแม่มา เลย
You had a fun day at the game station.
อ่าใช่
Next time.
โอเค ว่าแต่มันอยู่ไหนวะ มันไหนอะ อ๋อเนี่ย ยังไงเอ่ย ยังไงอะ เอ๊ะ what what ทำไงเนี่ย ปึ๊บ what ตอบ เอ๊ะ เอ๊ะ what อ่ะ อ๋อโอเค ก็ว่าอยู่ คืออย่างนี้นะให้ทำเอง โอ้ยที่ผ่านมานี่เปิดให้อัตโนมัติตลอด อะไรเนี่ย โอเค แล้วต้องไปไหนต่อ ตรงนี้ไม่ได้ อือฮึ ตรงไปใช่ไหม โอเค shit puzzle อะไรวะเนี่ย มีนี่จับอ่ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ โอเค เอาใหม่เอาใหม่ What? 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 บั๊กอะไรเนี่ย อ๋อโอเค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  get ละ get ละ อะไรเนี่ย ปั๊บ โอเค ยังใช้ไม่ได้ งั้นก็ อันนี้ไปก่อน แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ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  เราจะให้มันไอ้นี่ยังไงอะ ไม่ได้ อือฮะ อือฮึ ครับ ไงล่ะเนี่ย แป๊บนะ เป้ามันอยู่ไหนวะ อ๋อ แป๊บ มันยากมากเลย What? เฮ้ย ขึ้นไปดิ ขึ้นไปไม่ได้อะ ขึ้นไปไม่ได้ Give up ดีไหมวะ เอ้า อะไรของมันเนี่ย โอ้ย โอ้โหย ซีเครียดมากเลยว่ะ อย่าให้ต้องกรี๊ดนะ ไม่มีเกมไหนที่ฉันไม่กรี๊ด ฮิวเริ่มเครียดแล้ว วันนี้อุตส่าห์มาแบบ Giant โอ้ชิตโอ้ย เริ่มเครียดแล้ว ทำไงดีวะ ยังไงดีโอ้ยลำบากจังเลย เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นหมอกสีแดงแคทแนปเลย สงสัยดู chapter 3แล้วเดียว จุดเดียวอะครับ รู้จักเปล่า แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปเล่น statue ฟอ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 อ้าวเฮ้ย ให้โอกาสตัวเองอีกสักพักหนึ่งแล้วกัน ถ้ายังไม่ได้ก็ เอ๊ะ นานี้ ไอ้ ฮะ what? โอเค ที่อย่างนี้นี่ได้เนาะ โอเค เสร็จสักที ผมเล่นตั้งแต่ประมาณ บ่าย 2นะครับผมนะ ผมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกับไอเนี่ย โง่ปะล่ะ โอเคโอ้โอ้บัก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  อืมโอ้โห เกมนี้นี่ก็คือต้องตรงเดินได้ตอนที่โอ้โห
Welcome to Statues.
มัมมี่ จำไม่ได้ว่าเดินได้ตอนไหน
This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength.
น่าจะเดินได้ตอนที่มันมืดปะ
The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time.
อ่าฮะ
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
อือฮึ
You may move again
เฮ้ยเฮ้ยพีเจพระอภิ
once the lights turn back off.
ล่า น่ารักอ่ะ
The lovable PJ Pugapillar will follow you. If PJ reaches you,
อุ้ยน้องหมาน่ารัก
your test is over.
ขอกอด หน่อยได้ไหม
That's all. Good luck.
โอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารักตะมุตะมิ เริ่มยัง
It was always so sad to see the kids go. They called me Mommy because I was the closest thing they ever had to one.
อือฮึ พูดอะไรก็ ไม่รู้
But they come for games
อือฮะ
and never come back.
โอเค
They left Mommy to die alone.
เขาทิ้งให้แม่ตายอารมณ์
Mommy didn't deserve that.
แม่ไม่ต้องการแบบนั้นเหรอ
But you worked here.
แต่ ว่าเธอ
So if anyone deserves to die alone,
ทำงานที่นี่ อ้าวรู้ได้ไงว่าฉันทำงานที่นี่เนี่ย
it's you.
You is you What the fuck มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็น มองไม่เห็น What เฮ้ยพีเจ อย่า เฮ้ย เฮ้ย โกงนี่หว่า มันยังไม่จบ บาดาบาดา ลุกขึ้น อือหือยากเหมือนกันนะเนี่ย อืมโอ้โหโอ้ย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 บักบักบัก เบาเสียงหน่อย เอาเริ่มแล้วเหรอเนี่ย เอาเดินดิ เฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย ไม่เป็นไรเพราะนายก็ยังน่ารักอยู่ดีพีเจ ให้อภัย เพราะฉันเงาเอง เดี๋ยวนายก็ต้องไปโดนแคทแนปฆ่าแล้ว What? What? โอเค เมื่อกี้เผลอเดิน เฮ้ย เริ่มงงแล้ว เฮ้ย ตายรัวๆเลยเว้ย ชาตินี้จะผ่านไหมเนี่ย เริ่มยังเฮ้ย เดี๋ยวเพิ่ง โอ้ยเนาะ หัวร้อนเหรอ ฮัลโหลมันยังติดอยู่ใช่ไหม วัดอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ย ชิด PJ โอ้ยเนาะ ผมจะถอดหูฟังเล่นละ โอเคนะ ถ้าผ่านเมื่อไหร่ถึงผมจะใส่ ลำบากเนาะ เมื่อไหร่จะผ่านเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันเหมือนคำพูดแบบ แคทแนปคิดขึ้นมาเองเลยอ่ะ ฮะ The prototype Hell ฮะ What the fuck?
ผมเริ่มจะอัตตานิยมเข้าสิงร่างแล้วว่ะ เครียด เอาไงดี กลัวเธอลำบากจังเลย และ ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ ไอ้แสด ไม่เป็นไร เขาน่ารักดี What the fuck? เริ่มเครียดไม่ไหวแล้ว ไมเกรน โอเค ผมไม่ไหวว่ะ เริ่ม จะบอกไงดีวะ โอ้ย จบพอดี